ขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลของฉันที่ไหลมาเทมาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินของฉันผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จักจบจักสิ้นการงานของฉันก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองเฉกเช่นเดียวกันเงินทองทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลของฉันที่ไหลมาเทมาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินของฉันผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จักจบจักสิ้นการงานของฉันก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองเฉกเช่นเดียวกันเงินทองทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลของฉันที่ไหลมาเทมาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินของฉันผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จักจบจักสิ้นการงานของฉันก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองเฉกเช่นเดียวกันเงินทองทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลของฉันที่ไหลมาเทมาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินของฉันผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดไม่รู้จักจบจักสิ้นการงานของฉันก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองเฉกเช่นเดียวกันเงินทองทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลของฉันที่ไหลมาเทมาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินของฉันผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จักจบจากสิ้นการงานของฉันก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองเฉกเช่นเดียวกันเงินทองทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลของฉันที่ไหลมาเทมาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินของฉันผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จักจบจากสิ้นการงานของฉันก็เจริญรุ่งเติบโตรุ่งเรืองเฉกเช่นเดียวกันเงินทองทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลของฉันที่ไหลมาเทมาตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินของฉันผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จักจบจากสิ้นการงานของฉันก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองเฉกเช่นเดียวกันเงินทุกเงินทองทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาขอบคุณขอบคุณขอบคุณ